สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นของภาวะ hyperventilation Syndrome หรือภาวะหายใจเกิน ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ดังสถานการณ์ข้างต้นไม่ต้องตกใจ เพราะนี่คืออาการ hyperventilation Syndrome หรืออาการหายใจเร็วเกินไป โดยสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำได้ดังนี้ 1. หาสถานที่โล่งและคลายเสื้อให้อยู่ในสภาพที่ถ่ายเท 2. ปลอบผู้ป่วยและพยายามให้ผู้ป่วยควบคุมและตั้งสติโดยหายใจให้ช้าลง โดยใช้เทคนิค 478 3. ถ้าหากยังไม่ได้ผล ควรใช้วิธีหายใจโดยใช้ถุงกระดาษครอบปากและจมูกไว้ เพื่อนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กลับคืนเข้าสู่กระแสเลือด ญาติหรือคนใกล้ชิดควรทำความเข้าใจว่าผู้ป่วยไม่ได้แกล้งทำ ผู้ป่วยควรหาวิธีการป้องกันด้วยการเสริมสร้างสุขภาพจิตของตนเองให้แข็งแรงขึ้น หากยังไม่ได้ผลอาจต้องพบจิตแพทย์เพื่อรับคำแนะนำ